สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ยินดีเข้าสู่คลิปของฟาร์มเป็ดบาร์บารี่ดิวแอนด์แดมนะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเป็ดเทศบาร์บารี่เป็ดขุนนั่นเอง ช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วัน หรือ สอง เดือน ยี่สิบ วันนั่นเอง เกษตรกรพี่น้องผู้เลี้ยงเป็ดก็ได้จะอาจจะขายได้เห็นเงินกันแล้วนะคะคอกที่เห็นอยู่ตรงนี้ใช้เนื้อที่หนึ่ง หนึ่งไร่นะคะเขาแบ่งแบ่งเลี้ยงนะคะ เลี้ยงเป็ดได้ หนึ่งพันห้าร้อย ตัว จะสังเกตเห็นเป็ดจะกินพืชนะคะ โล่งเตียงไปหมดเลยค่ะ ถ้าท่านใดเกษตรกรท่านใดสนใจนำลูกเป็ดบาร์บารี่จากฟาร์มเป็ดเทศของเรานะคะ ไปเลี้ยงเป็นเครื่องตัดหญ้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ข้างหน้าดูสิค่ะ ดูเลย มีทีมงานคุณภาพกำลังทำอะไรเอ่ย ทีมงานคุณภาพของเรากำลังจับเป็ดเลยทีเดียว บอสเผาพง เสี่ยป๊อกป่าอาร์ต ตามด้วยด็อกเตอร์หลุยนั่นเองนะคะ ทีมงานคุณภาพของฟาร์มเป็ดบาร์บารี่ดิวแอนด์แดมของเรานั่นเองนะคะ ควบคุมงานโดยวรรณสิงห์ค่ะ นักวิชาการชำนาญการพิเศษด้านสัตว์ปีกโดยเฉพาะเลยเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ราคาหน้าฟาร์มก็จะเริ่มขยับแล้วจ้า ของเริ่มขาดเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากเลี้ยง อยากหาลูกเป็ดไปไว้ครอบครองนะคะ เกษตรกรท่านใดอยู่ว่างๆเนาะ สนใจลูกเป็ดเทศ ลูกเป็ดบาร์บารี่ จากฟาร์มเป็ดบาร์บารี่ดิวแอนด์แดม หนึ่งเก้าแปด หมู่สอง บ้านไร่ ตำบลนาดี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี หรือฟาร์มผู้ใหญ่วรรณชพรเคนตู้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ จะทิ้งเบอร์โทรไว้ ฟาร์มเป็ดบาร์บารี่ของเรานะคะ ผลิตลูกเป็ดคุณภาพทุกตัวเด้อจ้า วันนี้ทีมงานเข้มแข็งเนาะ ปลายทางภาคตะวันออกของประเทศไทย วันนี้ทุกคนช่วยกัน ที่อยู่ด้านหน้ามันเป็น เป็ดที่เรานำมาเลี้ยง เจ็ดสิบแปดสิบ วัน พันห้าร้อย ตัวนะคะ ที่บ้านไร่นะคะ ประกาศอีกจักหน่อยนะคะ เกษตรกรท่านใด สนใจเลี้ยงลูกเป็ดหรือมีเป็ดอยู่แล้วนะคะ เลี้ยงให้อ้วนๆนะคะ สนใจมีปัญหาเรื่องใดเรื่องเป็ดบาร์บารี่ เราสามารถให้คำตอบคุณได้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ฟาร์มเป็ดของคุณหมอวรรณสิงห์นะคะ อยู่ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ทางเราให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเท่าที่เราจะช่วยได้นะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้ไปเลยแล้วนะคะ บ๊ายบาย